ท่านประธานที่เคารพ กับผมรตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา ขอเรียนท่านประธานว่ารายงานฉบับนี้เป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับที่คณะอนุกรรมาธิการด้านคนพิการได้ศึกษาขึ้นนะครับภายหลังจากได้ศึกษาผ่านวุฒิสภาไปแล้วสามฉบับ ฉบับนี้คือเรื่องการปฏิรูปการขึ้นทะเบียนคนพิการ เพื่อให้คนพิการได้รับสิทธิสวัสดิการและความช่วยเหลือได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ฉบับที่อยู่ในมือผมฉบับนี้เราอยู่ในในหน้าทุกท่านเนี่ยเป็นเอกสารประกอบ การนำเสนอรายงานข่าวนี้ ก็เรียนว่า เดิมเรื่องการศึกษานี้ก่อนจะเข้าสู่การพิจารณาของอนุกรรมาธิการเนี่ย ผมเองก็มีความในใจ ค่อนข้างมากเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การไปขึ้นทะเบียนของคนพิการ เพราะผมเองก็ทำงานกับบรรดาครูข้างถนน แล้วก็ครูชุมชนในที่ต่างๆเนี่ย ได้พบประสบการณ์ตรง กับตัวเองว่าหลังจากลงไปแล้วเนี่ย ก็เพราะมีคนพิการจำนวนมากเลย ที่ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียน เราก็มีความสับสนอลหม่านในใจว่าเอ๊ะมันก็ออกมานานมากแล้วการขึ้นทะเบียนทำไมไม่ได้ขึ้นทะเบียนสักที เหตุเป็นเพราะอะไร นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สองไปทำงานกับผู้ป่วยติดเตียง ในชุมชนเนี่ย เราก็อนุมานไม่ออกว่าป่วยติดเตียงนี้พิการหรือไม่พิการ อันนี้ก็เป็นความในใจมาก ก็มีโอกาสให้หารือกับอาจารย์มนเทียน และทีมงานอนุกรรมาธิการ ว่าจำเป็นจะต้อง ดูให้ลึกจริงๆว่าทำยังไงสิทธิของคนพิการเนี่ย เขาจะรับสวัสดิการอย่างเต็มที่ตามที่ กฎหมายและระเบียบบัญญัติ เอาไว้นะครับ ซึ่งอาจารย์มนเทียนและคณะก็รับที่ไปศึกษาการปฏิรูปคำว่าการปฏิรูปก็คือมันมีระบบการขึ้นทะเบียนแล้วล่ะครับ สำหรับคนพิการ เพียงทำยังไงจะปฏิรูปให้มัน จะว่าเข้าถึงมันก็ดูเหมือนกับไปร้องขอ เอาว่าคนพิการได้รับสิทธิ ได้อย่างมากขึ้นแล้วก็ทั่วถึงนะครับอาจารย์มนเทียนก็ได้ทำการศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็ขออนุญาตท่านประธาน ว่าจะมอบท่านมนเทียนบุญตันและคณะเป็นผู้นำเสนอรายงานชิ้นนี้ต่อที่ประชุมขอบพระคุณท่านประธานครับ